หมอพรีมเป็น professional เหรอครับ
หึ ยังไงนะ
คนที่เป็น professional จะบอกว่าตัวเองสบายดี ทั้งที่ตัวเองไม่สบายครับ
ฉันก็ ปกติดีนะไม่ได้เป็นอะไร
หมอพรีมทำหน้าเหมือนหมอมุมมิ้มเลยครับ หมอพรีมมีแววตาที่เศร้า มีสีหน้าที่เศร้า แต่ว่าบอกว่าตัวเองไม่เศร้า ทำไมต้องโกหกด้วยครับ
ไม่ได้โกหกชน
ทำไมทุกคนต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ ทำไมครับ ชอบนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง
ชน
ทำไมครับ อ๋อ หรือว่าการรักษาใจมันยากกว่าการรักษาร่างกายมากใช่ไหมครับ
ชนหยุดพูดเรื่องนี้แป๊บนึงได้ปะ หยุดถามอะไรซ้ำๆได้ปะ คือก็ไม่ได้อยากโกหกคนอื่นแล้วก็ไม่ได้อยากโกหกตัวเองเหมือนกันน่ะ แต่ช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ไม่รู้ต้องทำยังไงเว้ย คือถ้าไม่ได้เป็นเพราะฉันไปขอให้เขาผ่าตัดป่านนี้นะชาเขาก็ยังอยู่อ่ะ ย้อนเวลากลับไปได้ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นแล้วมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าเป็นเพราะฉันนั่นแหละที่ทำให้เขาตายเข้าใจปะ คือถ้าเข้าใจตรงนี้ช่วย จะเงียบๆก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม